สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีเพลงเกี่ยวกับร่างกายของเรา มาให้เด็กๆร้องกันนะคะ คือเพลงร่างกายของฉัน ก่อนอื่นเด็กๆพูดตามคุณครูก่อนนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย นี่คือผม นี่คือหน้าผาก นี่คือปาก นี่คือลูกตา นี่คือขา นี่คือหัวไหล่ ยื่นออกไป เขาเรียกว่าแขน อันแบนแบน เขาเรียกสะโพก เอาไว้โยก แซมบ้า แซมบ้า ต่อไปเด็กๆร้องตามคุณครูนะคะ นี่คือผม นี่คือหน้าผาก นี่คือปาก นี่คือลูกตา นี่คือขา นี่คือหัวไหล่ ยื่นออกไป เขาเรียกว่าแขน อันแบนแบน เขาเรียกสะโพก เอาไว้โยก แซมบ้า แซมบ้า ต่อไป เรามาร้องพร้อมพร้อมกันนะคะ นี่คือผม นี่คือหน้าผาก นี่คือปาก นี่คือลูกตา นี่คือขา นี่คือหัวไหล่ ยื่นออกไป เขาเรียกว่าแขน อันแบนแบน เขาเรียกสะโพก เอาไว้โยก แซมบ้า แซมบ้า เด็กๆร้องได้แล้วใช่ไหมเอ่ย ร้องได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเต้นประกอบเพลงร่างกายของฉันกันนะคะ พร้อมแล้ว ไปเลย นี่คือผม นี่คือหน้าผาก นี่คือปาก นี่คือลูกตา นี่คือขา นี่คือหัวไหล่ ยื่นออกไป เขาเรียกว่าแขน อันแบนแบน เขาเรียกสะโพก เอาไว้โยกแซมบ้า แซมบ้า